สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ชาวเน็ตจับโป๊ะ แพทปกปิดไทม์ไลน์หรือเปล่า เห็นเช็คอินพัทยา หลังจากที่สาวแพทณปภาออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด-19 พร้อมแจ้งไทม์ไลน์ย้อนหลัง และขอโทษทุกคนที่ได้พบเจอ รวมทั้งงานว่าจ้างไว้ทั้งหมด เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ 13-20 พบว่าส่วนใหญ่มีออกไปทำงานข้างนอก และอยู่ที่บ้าน แต่โลกออนไลน์ตั้งข้อสงสัยไทม์ไลน์วันที่ 18 กรกฎาคม พบว่าสาวแพทมีการเช็คอินที่พัทยา นอกจากนี้ก็มีเพื่อนของนับก็ได้เช็คอินและลงสตอรี่ที่เดียวกับสาวแพท ซึ่งชาวเน็ตเห็นทั้งรูปและหลานสาวของแพทอยู่ในงานนั้นด้วย เรื่องนี้แท้จริงอย่างไร คงต้องรอให้สาวแพทออกมาชี้แจงแล้วค่ะ